สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยครับเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับร่วมกันสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับดำเนินการถ่ายทอดสดโดยบริษัทบอสบ็อกซิ่ง สองพัน จำกัดและวันนี้ความพิเศษสุดของศึกเจ้ามวยไทยก็คือจะเป็นการประเดิมมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ ยี่สิบหก ครับตำนานมวยรอบที่ยังคงอยู่และก็ยังคงครองความยิ่งใหญ่ตลอดกาลครับโดยวันนี้จะเปิดคู่ประเดิมครับเป็นการพบกันระหว่างอุ้ยเสี่ยวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวกับดีเซลเล็กแป๋งกองปราบครับแหมคู่นี้ฟิตมาเต็มร้อยด้วยกันทั้งคู่นอกจากนั้นยังค้ำเอาไว้ด้วยชาญชัยสิทธิอิติสุขโตกับเกสตันสิงห์ป่าตองบุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยวกับร้อยล้านเกียรติกำธรครับ ส่วนคู่เปิดหัววันนี้จะเป็นมวยรอบชิงแชมป์อ้อมน้อยนะครับแล้วก็ชิงแชมป์หมาแดง สี่สิบห้า ปีครับหนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือ Rungravee PK Seanchai มวยไทยยิมนะครับน้ำเงินครับเป็นนักชก สองสัญชาติครับ โมร็อกโกบวกกับเบลเยียมโมโยเซฟเพชรสมานมวยไทยครับ วันนี้มีกองเชียร์มาแน่นขนาดทีเดียวโอกาสนี้จะขอเรียนเชิญคุณสุธีกุลเกียรติประเสริฐครับบริษัทตะวันออกส่งเสริมการเกษตรบางคล้าฉะเชิงเทราและคุณธีรวิทย์ว่องเศรษฐชัยผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยออนเคมีภัณฑ์จำกัดตัวแทนบริษัทปอเคมีเทคจำกัดมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจกับนักมวยทั้งคู่ครับทั้งสองท่านเลยครับ เอาละครับก่อนที่จะมีการชิงแชมป์กันก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอยู่ด้านหลังนั้นครับก็คือคุณธนาชัยจำนงครับขอเชิญชมครับ
ท่านผู้ชมครับก็เหมือนเดิมครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาโดยคุณวินัยวีระพุชงนะครับรอนานแล้วครับ นอกจากเป็นการส่งเสริมก็มีรางวัลให้ด้วยผู้ที่นำแม่ไม้มวยไทยมาไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอศอกกลับหรือเข่าลอยซึ่งเราอนุรักษ์นี่นะครับก็จะมีรางวัลพิเศษให้กับนักมวยที่น็อกคู่ต่อสู้ด้วยแม่ไม้ดังกล่าวแอนนาซินมอบให้หนึ่งหมื่นถ้าใช้ท่าจระเข้ฟาดหางซึ่งเป็นท่าที่ยากครับก็คงจะอยากจะดูกันเหมือนกัน สามหมื่น บาทครับจากแอนตาซินและชกแล้วถ้าเกิดบาดแผลแตกเพื่อเป็นการรักษาพยาบาลให้นักมวยนะครับก็มีค่ารักษาพยาบาลจากแอนนาซินนับเป็นเข็มเลยเข็มละห้าร้อยบาทนี่คือความปรารถนาดีจาก คุณวินัยวิรวชงผู้ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเริ่มยกแรกเลยครับประวัติเชิญครับ
สวัสดีครับเมนูมื้อเที่ยงมาแล้วครับศึกเจ้ามวยไทยออกสตาร์ทด้วยการชิงแชมป์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ครับ import มาจากโมร็อกโกครับไปดูกางเกงสีน้ำเงินก่อนครับประวัติคร่าวๆของโยเซฟเพชรสมานมวยไทย หกสิบหกครั้งชนะสี่สิบสามแพ้ยี่สิบเอ็ดเสมอสอง ยี่สิบหกปี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับมีคุณนิพาพันธ์สมานมวยไทยเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะขณะที่กางเกงสีแดงนั้นดีกรีแชมป์มวยรอบนะครับ Rungravee PK Seanchai มวยไทยยิมสุทัศน์บุญชิตครับจากตาลสุมอุบลราชธานีเจ็ดสิบสี่ครั้งครับชนะหกสิบเอ็ดแพ้สิบสาม ยี่สิบปีหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มีคุณสมชายเทศรุ่งเรืองครับหรือว่าเสียแขกเป็นลูกพี่ของกางเกงสีแดงครับสวัสดีครับคุณขาวพองครับ
ครับผู้ห้ามบนเวทีนะครับธนาชัยจำนง ก็เป็นกรรมการฝีมือดีนะครับของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยให้คะแนนสามท่านนะครับมีธวัชชัยทองฤทธิ์ธันวุฒิประรองอนุสรณ์และพิจิตรพรหมคงครับ
เอาละครับตัวใหญ่ของใหญ่ของยักษ์แต่ว่ายูเซฟมอร็อกโกก็จริงแต่ว่าหัวใจคนไทยครับคุณขาวพอง แหมวางลึกวางสูงไปหน่อยครับลูกนี้
<laughs> แหม หลุดหงายท้องเองเลยนะครับ
นี่ดิฮะ
ก็ มีนิดนึงนะครับคุณนกครับรางวัล เมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก น็อกเอาท์นะครับก็ยังมีรางวัลพิเศษให้นะครับสำหรับผู้ที่ชนะน็อกยกหนึ่งนะครับรับไปเลย
ครับ
ห้าหมื่น ยกสองนี่ สามหมื่น ยกสามเอาไป สองหมื่น นะครับจากเมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก น็อกเอาท์นะครับ แหมแล้วคู่นี้มีโอกาสได้เยอะนะคุณนกฮะ
มีโอกาสครับมาครับมาแล้วครับ
อ่า
พลังกำปั้นไม่ธรรมดาครับโยเซฟ โอ้โหตีนซ้าย Rungravee นักชกจากอุบลราชธานี ไม่กลัวต้นตำรับเสียอย่างก็สนุกแล้วครับคุณขาวพองครับ
ร้อยหกสิบปอนด์นะครับแม่ออกอาวุธกันแต่ละครั้งนี่เสียงดังฟังชัด โยเซฟนะครับทางด้านมุมน้ำเงินแม่หกสิบหกครั้งนี่คุณนกเรียนให้ทราบแล้วว่า ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แต่ต้องดูนะครับว่า Rungravee เจ้าบ้านจะต้อนรับแบบไหน โยเซฟพยายามโอ้ทีบโอ้โหทีบหน้าเลย
นี่เป็นไง โอ้โห
โอ้โห บาทาลูกพักเลยนะครับแม่ทีบหน้าเลย
อ้าวดูครับดูการยืนมวยไทยคุณขาผ่องทรงมวย
โอ้โหใช้ได้ทีเดียว
ชาติที่แล้วนี่เกิดเป็นคนไทยนะแต่ชาตินี้ไปหลงไปเกิดเป็นมอร็อกโกโอ้ดันล้มลงไป
อ๋อ แหมมีเกี่ยวขาล่างด้วยนะครับจับบนแล้วเกี่ยวล่าง
แม่คุณขาวผ่องรู้ไหมเจ้าชายแห่งมอร็อกโกเคยเดินทางมาชมมวยที่สนามมวยลุมพินี
อ๋อ
วิกสังกะสีเก่ายุคนั้นโอ้โหชื่นใจมาก
โอ้โห โอ้โห
ชาวมอร็อกโกนี่ชอบนะครับมวยไทย
มอร็อกโก โอ้ชอบมากนะครับมอร็อกโกนี่เราชกมวยดีๆเยอะเลยนะครับแข้งซ้าย
อ่า
Rungravee แหม
เอาละครับเอาละครับไม่ก้ลัวครับไม่กลัวครับโยเซฟ
โอ เอา เอาละครับ
ดีกรีแชมป์ไทยไฟยุคแรกๆนะคุณกระพองเป็นรองแชมป์แพ้ฟาบิโอปินก้ามาเอาละครับหมดยกแรกครับพักชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาละครับ
แค่ใช้แจ๋วใครก็ใช้ได้ครับไม่ต้องมีบัญชีธนาคารมีเบอร์มือถือและบัตรประชาชนแถมดีแทครับประกันใช้บริการได้ที่ร้านตัวแทนที่มีป้ายแจ๋วใกล้บ้านท่านนะครับ ซี ที ซี ที โหลดแรงเร็วโหลดแรงเร็วสินค้าดีมีมาตรฐานมกและ ไอ เอส โอ สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ ซูโม่ผู้นำแห่งใบตัดใบเจียนโดยบริษัท สยามโกลบอลกรุ๊ปจำกัดติดตามชมยกที่สองครับ
และมวยที่ชนะแบบพลิกล็อกนะครับประจำสัปดาห์นี้จะได้รางวัลพิเศษ หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากหนังสือเปิดกลุ่มมหาสมบัติหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับในเครือฟลุกเทียนกรุ๊ป หนึ่งหมื่น บาทนะครับรับไปเลยครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับบรรดาสปอนเซอร์ทั้งหลายมวยก็สนุกตั้งแต่ยกต้นๆเลยนะครับออกสตาร์ท โอ้โหเสียงตะโกนครับมาแล้วครับยูเซฟยูเซฟครับวันนี้แฟนคลับจากโมร็อกโกบุกเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเลยคุณครับพอง
อ่า แม่โยโยเซฟนี่แม่มีหมัดมีศอกแม่โชว์เลยนะครับลูกนาวีไม่สนใจเตะซ้ายเข้าไป ดูนะครับว่ามวยใหญ่ๆอย่างนี้แม่ยืนระยะกันเป็นยังไงนะครับมีศอกซ้ายลุงลาวีแม่เข่าเข่าก็ได้เตะขวาเฉียดไปนิดเดียว
โอ้ แม่ดูชาวต่างชาติออกอาวุธแล้วเพลินตานะคุณครับพองนะไม่มีดึงไม่มีเชง
ใช่
เอาครับมาอย่างไรไปอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้ปากคอแตกแล้ว
แม่แต่ ใช่ เลือดกบปากเลือดกบปากซะแล้วนะครับตอนนี้แม่น้ำลายแดงเป็นทางมาเลยนะครับ
โยเซฟ กินหมากหรือเปล่าเคี้ยวหมากเมื่อก่อนเมื่อคนสมัยโบราณนะ
สงสง สงสัย
อ่า
ลุงลาวีเตะซ้ายแข้งซ้ายของลุงลาวีนะครับเตะซ้ายทีหนึ่งแม่โจเซฟพยายามจะตัดล่าง เตะซ้ายทีนึงลุงลาวีศอกซ้ายแม่
โอ้
แม่โจ
ดูลูกเหลี่ยมลูกเหลี่ยมอ่ามีลูกกระตุกมีลูกกระชากคุณครับพอง
แม่มีเหลี่ยมมีเหลี่ยมมีเหลี่ยมนะครับ
โอ้โห
แม่ ขยับเข้ามาอีกนะครับโจเซฟโดนแข้งซ้ายลุงลาวีทีหนึ่งนะโดนหักลงไป
นี่แหละนี่แหละลูกปัญหาแล้วล่ะคุณครับพองเอ้ย เที่ยงวันนะเที่ยงสิบห้านะวันเสาร์นะ
ยกท้ายๆจะเป็นยังไง
อ่าล้มบ่อยๆนี่ไม่ดีนะนั่นมาแล้วมาแล้ว
ลุก เอ้ามา โอ้โห
ของฝากจากโมร็อกโกมาแล้ว
มีศอกขวานะครับว่าศอกซ้ายของโยเซฟเนี่ยสะดุ้งเลยนะครับทางด้านลุงลาวี ลุงลาวีวงไหนโดนหักลงไปยังยัง
อ้าวอ้าวชักยุ่งชักยุ่งชักลุ่งแล้ว
แม่
รถเปิดไซเรนนำหน้าไปแล้วคุณขาวพองวีวอวีวอวีวอ
โอ้ โห โจเซฟที่แม่อาวุธครบเครื่องทีนี้นะครับมีหมัดหนึ่งสองเข้ามาอีก
หลังๆลุงลาวีนี่โดนเต็งหนึ่งลูกศิษย์ของอาจารย์สุรัตน์สอยนี่หงายท้องมาแล้วนะคุณขาวพองนะ
เอา
เออในรายการไทยไฟ
ต้องระวังแล้วครับลุงลาวี
จะประเภทเห็นหมัดเหมือนเห็นระเบิดหรือเปล่าครับ
แม่โจเซฟก็แม่มีหมัดมีศอก ให้ชมเป็นระยะระยะเหมือนกันหนึ่งสองเตะขวาทีหนึ่งโอ้โห
โอ้
หมดยกที่สอง
ปลายเท้าโดนห้องเครื่องครับหน้าเบ้เลยครับหมดยกพอดีไปแก้กระจับก่อนครับเดี๋ยวก็มา
ยาดนเล่าตราเก้าเหรียญซองสีแดงผงสีแดงแผ่นสีแดงยาสมุนไพรเจียงแก้ครูเปลี่ยนกล่องใหม่บำรุงร่างกายของอาจารย์สถาพรตาทิพย์ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก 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 ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ของประกอบออโต้พาร์ทโดยคุณปนัทธนกิจเจริญวงศ์ มอเตอร์เครื่องปั๊มน้ำพัดลมเวนกับผู้นำสินค้าการเกษตรต้องเวนเท่านั้นติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ติดตามชมยกสามครับ
แม่ยกสามนี่เปิดฉากขึ้นมานี่ดุเหมือนเดิมครับคุณนกครับทางด้านโจเซฟนี่แหมมีเหลี่ยมเยอะเลยนะครับตอนนี้
แม่เหมือนมีกำลังใจนะคุณครับพอง
ใช่
ยกสองทำดีขึ้น
อ่า
ตรงกระโดงคางนั้นแตกปีออกมาแต่ว่าไกลหัวใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแหมลุงลาวีตอนนี้เข้ามานี่โดนโดนหักเหลี่ยมตลอดมาแข้งขวา ของแข้งซ้ายโดนตัดลักเตะทีนึง
โอ้ โหเป็นไงคุณครับพอง
โอ้โหลูกนี้ไม่
เคลียร์ขาหน้าเคลียร์ขาหน้า
ลูกนี้ไม่ฟาวนะครับมีศอกขวาสองศอกอีกแม่ ลุงระวีเข้ามาเตะขวาขึ้นมาตัดล่างอีกแล้ว
เอาอีกแล้ วยกดำไปเลย นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยเขาเริ่มจะเข้าใจเกมการต่อสู้มากขึ้นแล้วคุณกำพอง
โอ้ ใช่ แม่โยเซฟนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับธรรมดาเหลี่ยมมวยนี่ต่างชาติมีน้อยมากนะครับแต่โจเซฟนี่เหลี่ยมดีจริงๆอ่ายกนี้ยกที่สามแล้วนะครับ แข้งซ้ายลุงลาวีไม่สนใจโยเซฟนะครับจะมาไม้ไหน
ลุงราวีต้องขยันเตะซ้ายนะครับถ้าไม่ขยันนี่ลำบากนะครับ
ใช่ ใช่โอ้โห
นี่ครับทีต่อทีสองดอกสามดอกโอ้โห
แทงเข่า
สามเข่าครับคุณกระพอง
โอ้นี่สามเข่านี่เนื้อเนื้อ
ไอ้ยาโดนเข้าไปล็อกไอ้ยาเลยครับลุงราวี
เนื้อเนื้อเลยนะครับสามเข่านี่โอ้โหสะดุ้งเฮือกเลยนะครับลุงลาวี โอ้แล้วค้ำไว้เลยนะครับไม่มีปัญญาจะทำอะไรเลยนะครับตอนนี้ลุงลาวี โอ้โหแม่โจเซฟมาฉาย อาวุธแม่ไม้มวยไทยล้วนๆเลยนะครับตอนนี้
ตลาดหลักทรัพย์วุ่นวายแล้วครับพี่น้องครับเอาแล้วครับ คนฝรั่งเตะคนไทยแล้วคุณกระพองมวยไทยนี่มีปัญหาเลยครับโดนไปสามเข่า
แม่ โอ้โหโอ้โหถึงกันจับโบศอกซ้าย
โอ้โห นี่แหละครับศาสตราสารอาวุธครับศอกสั้นๆครับศอกซ้าย
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
โอ้โหเรียบร้อยแล้วนะครับศอกซ้าย
รางวัลพิเศษอีกต่างหากคุณขาวพอง่
ใช บริษัทโมเอ็มหกสามยกรับไปอีกนะครับ
ภายในสามยก
รางวัลพิเศษจากเมตาโมเอ็มสิบหก เอาไปอีก สองหมื่น บาทเลยนะครับโอ้โห
ดูอีกทีครับภาพชัดๆชัดๆครับของฝากจากโมร็อกโกครับปัดและฟันครับโอ้โห ศอกซ้ายครับหลับกลางอากาศครับ ดูอีกมุมนึงครับโดนเข่าไปก่อนครับหลังจากนั้นครับ ปัดหมัดลงมาแล้วก็ฟันด้วยซ้ายคุณขาพอง
โอ้โห
โอ้โหหลับกลางอากาศครับหัวปักเชือกเลยครับ
ขา ขาวสะอาดมากเลยนะครับโอ้โหแล้วโชว์ศิลปะมวยไทยนี่ สุดยอดจริงๆนะครับนี่แหละครับคือของแท้ของ หมอล็อกโคเลยนะครับเอาฟังพี่ยงอาต่อเลยครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็เป็น ก็เป็นอันว่าการชกนั้นเสร็จสิ้นโดยเร็วครับนี่แหละครับอาวุธแม่ไม้มวยไทยเผลอไม่ได้ครับมาเท้าเข่าศอกอันตรายทุกดอกครับเป็นอันว่าโยเซฟเพชรสมานมวยไทยนะครับได้เป็นแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่นหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ครับชนะ ที เค โอ ยกที่สามรุ่งราวี พี เค Seanchai มวยไทยยิมครับโอกาสนี้จะเรียนเชิญคุณผจญอุลปาธรบริษัทบอสบ็อกซิ่ง สองพัน จำกัดมอบเข็มขัดของเวทีนะครับแล้วก็มอบรางวัล น็อก น็อกเร็วครับยกสามครับน็อกยกสาม จากเมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก ให้อีก สองหมื่น บาทครับ รับ สองหมื่น บาทนะครับ ขณะเดียวกันครับก็เรียนเชิญคุณสุธีกุลเกียรติประเสริฐบริษัทตะวันออกส่งเสริมการเกษตรบางคล้าฉะเชิงเทรานะครับมอบเงินรางวัล สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมด้วยโล่รางวัลแชมป์นะครับแชมป์มวย สยามเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับรุ่นนี้นะครับนอกจากนั้นยังมีรางวัลพิเศษน็อกเอาท์อีก หนึ่งหมื่น บาทครับโอ้โหวันนี้ รับ กันเพียบเลยทีเดียวแล้วก็เห็นได้ชัดนะครับว่านักชกต่างประเทศที่ให้ความสนใจครับนี่มาน็อกมวยไทยด้วยอาวุธที่เรียกว่าศอกนะครับเป็นความพิเศษเอาละครับก็ต้องติดตามความมันครับนี่คือศึกเจ้ามวยไทยครับพบกันตรงนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้เดี๋ยวยังมีมวยคู่ต่อไปให้ชมพักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ